พอเราเปิด training เนาะที่มขเรามี
ค่ะ
training ประสาทศัลยแพทย์ปีละสามคนเนี่ยเราทำมาแปดปีละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเข้าปีที่เก้าแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเริ่มรู้แล้วว่าน่าจะบุคลิกแบบไหน
อืม อืม
ต้องยอมรับว่าของพวกนี้มัน born to be
มันต้องมีสเปคของมัน
เออเออไม่ฮะตัวเขาจะชอบเองต้องเริ่มต้นจากว่าเขาชอบก่อน
อืม
เพราะว่า
ชอบที่จะมีไลฟ์สไตล์
ชอบที่จะไลฟ์สไตล์หรือว่าการทำงานในอนาคตเป็นแบบนี้
แบบ
เขาแบบแบบฉุกเฉินตามบอกโอเคไปไม่มีปัญหาเออฉุกเฉินตามโอเคไป
แบบไหน ฉุกเฉิน ด่วน
ด่วนใช่ไปได้หมด
ไม่ไม่ใช่แค่ฉุกเฉินต้องฉุกเฉิน
อืม
โอเค แล้วก็ไปด้วย อาจารย์อธิบายสามคำนี้
<laughs> ก็แม่ฉุกเฉินเนี่ยธรรมดาอยู่แล้วน้องก็ทางศัลยกรรมเราประสาทศัลยกรรมมันก็มีอยู่สองโรคใหญ่ๆก็คือ
ฉุกเฉิน ค่ะ
อุบัติเหตุสมองเนาะเลือดออกนู่นนั่นนี่รถชนกันเลือดออกกายเองคือสโตรกที่เราเจอบ่อย
อื ม ซึ่งทั้งสองนี้ด่วน
ๆอันนี้ก็ธรรมดาด่วนแน่นอนโดยเฉพาะคนไข้ที่โคม่าเนาะเราก็มี
ค่ะ
เค พี ไอ สองชั่วโมงประมาณนี้ ตอนจะอาบน้ำกินข้าวจะทำอะไรอยู่ก็ก็ต้องไปดูเขาอะแล้วก็ไปผ่าตัดให้ไว
สรุปแล้วคนไข้ของเราคาดเดาไม่ได้ว่าจะมาเมื่อไหร่
ๆอ่าใช่สโตรกมันเกิดได้ทุก
และที่สำแล้วที่สำคัญคือเวลาที่เราจะสามารถช่วยเขาได้มันสั้น
ทุกวินาทีเนาะ มันอ่ามันนิดเดียว
อื
มันมีไทม์ไลน์มันอยู่ถ้าโคม่ารูม่านตาโตอย่างนี้นะคนไข้โคม่ารูม่านตาโตไม่ได้สติใส่ท่อช่วยหายใจอันนี้เราจับเวลาละว่าถ้าเราช้าไปกว่านี้ก็ผลลัพธ์การรักษาก็จะไม่ดี
ม อ
คนไข้อาจจะนอนติดืเตียงเป็นเจ้าชายเจ้าหญิงเจ้าชายนิทราประมาณนั้นเพราะ
ม
ก็คุณสมบัติแบบนี้แหละของหมอเขานะข้อหนึ่ง
ข้อแรกคืออาชีพคุณต้องตอบสนองความฉุกเฉินความด่วนอยู่ตลอดเวลา
บ้างใช่พูดถึงอันนี้ตามวัยเนาะ
ตลอดเวลา ค่ะค่ะใช่
ตามวัยก็เข้าใจอยู่ว่าเขาแก่ตัวไปเนี่ยก็ต้องสร้างสร้างแขนสร้างขาสร้างลูกน้องหรือว่ามีเพื่อนร่วมงานที่อายุน้อยกว่าเขารับแทน
แต่ต้องเริ่มต้นจากการต้องต้องตอบสนองความฉุกเฉินก่อน
ใช่แต่ต้องเริ่มต้นก่อน ใช่ เพราะว่าหมอที่มาเรียนเขาก็อายุสักยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
ค่ะ
หรือประมาณยี่สิบกว่ายิ่งอายุน้อยยิ่งยิ่ง
ซึ่ง
active
ซึ่งคนอายุขนาดนี้เขาสามารถรู้ตัวเองแล้วว่า
อ่าถ้าไม่รู้ส่วนใหญ่นะคนไม่รู้เขามักจะทำงานไปก่อนยังยังไม่ตัดสินใจเรียนอันนี้เป็นเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
เขา อื ม ค่ะ
เพราะบางคนต้องเขาเรียกว่าค้นหาตัวเองหมอที่เขาจบใหม่เขาจะไปค้นหาตัวเองก่อนว่าเขาชอบอะไร
อืม ชอบแบบไหนชอบไลฟ์สไตล์แบบนี้แบบไหนอะสมมุติว่าถ้าเรามีข้อหนึ่งแหละ
ใช่ครับ ใช่
ชอบฉุกเฉิน
อ่าฮะ
ต่อมาคือ เมื่อฉุกเฉินแล้วโอเคแปลว่าอะไร
อย่าใช้ว่าชอบฉุกเฉินนะเขาอาจจะไม่ชอบฉุกเฉินก็ได้แต่เขารับได้ใช่
เออ รับได้เรารับได้ได้อ่ารับได้แล้วมั่นใจว่าจะไปอยู่กับฉุกเฉินคำว่าฉุกเฉินฉุกเฉินฉุกเฉินแล้วมีเวลาจำกัดเนี่ย
<laughs> เขาพอไปได้ใช่ครับ ครับ อืม
ยาวๆอ่ะ
ครับ ทน
ข้อข้อหนึ่งอ่ะโทนผ่านละข้อหนึ่งข้อหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาแตกว่ามันต้องมีอะไรบ้างในคำว่าฉุกเฉินนะคะ
อ่า อ่า อืม
ข้อที่สองคือต้องโอเค
โอเคนี่ผมหมายถึงว่าสิ่งแวดล้อมเขาเนาะ
ค่ะ
คือตัวเขาเองต้องโอเคหมายความว่า ครอบครัวแฟนลูกเมียอย่างเงี้ยนะ
บริบท
บริบทเนี่ยมันต้องโอเคไม่ใช่ว่าไม่โอเคไง คือเราอาจจะโอเคแต่เฮ้ย คนรอบข้างเราเขาไม่โอเคเสียครอบครัวได้อะไรเงี้ย
อื
มันก็ไม่ได้นะต่อให้เราเอาแต่เราเราไปทิ้งเขาก็ไม่ไม่ถูกต้อง
ม แล้วตอนนั้นยังไม่รู้นะอาจารย์ยังโสดนะเราจะรู้ได้ไงภรรภรรยา
อ่ะก็ก็ถูกก็ก็ดีแล้วไงฮะหมายถึงว่าตตอนมาเรียนส่วนใหญ่เนี่ยตอนมาเรียนมันจึงควรจะเป็นตอนที่ยังโสดอยู่
อ่า
อ่านี่ผมก็เข้าใจเพราะว่าอย่างตอนที่เรารับรับรับคนเข้ามาเรียนต่อเราไม่จะถามเลยว่าคุณอะโสดปะ แต่งงานแล้วหรือยังมีพันธะมีลูกมีเมียไหมเพราะว่าของนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เขาเนี่ย เทรนไม่สำเร็จได้สูง
อ๋อ
ถูกไหมฮะเพราะว่า
ไม่ใช่ทุกคนที่เข้ามาจะได้ได้ออกไปแบบแบบ
อาจจะลาออกกลางคันอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องโอเค มันจึงเวลาเราสัมภาษณ์เพื่อรับเข้ามาเรียนมันต้องถามพวกนี้ด้วย
คำว่า คำว่าโอเคไม่ได้หมายความว่าตัวคุณโอเคแต่มันหมายถึงผู้ที่จะใช้ชีวิต
อ่าครอบครัวไหมใช่ ใช่
ร่วมไปกับเราในอนาคตยาวๆด้วยนะ
ใช่ เงินด้วยเรื่องเรื่องรายรับรายจ่ายด้วย
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าแบกหนี้สินอยู่เยอะแยะแล้วจะมาเรียนอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่โอเค
มีผลอะไรคะอาจารย์
เอามีผลสิระหว่างเรียนมันรายได้มันน้อยหรือไม่มีใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าระหว่างเรียนอยู่เนี่ย
อ๋อ
เอ่อ มีคนมาทวงหนี้ <laughs> มีอะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้นนะ
อันนั้นคงไม่เอื้อสำหรับทุกอาชีพถ้ามีคนมาทวงหนี้เรา
ใช่ใช่ใช่มันต้องโอเคอะที่ผมว่ามันคือสิ่งรอบข้างทั้งหมด
งั้นต้องโอเคอ่ะโอเคคือคือมีคือมีความพร้อมเรื่องเรื่องทางไฟแนนซ์ด้วยนะคะอ่า
ใช่ อืมทางครอบครัวน่ะเป็นหลักส่วนใหญ่
ใช่ครอบครัวเลยแล้วอ่าความคำว่าโอเคมันคงมีบริบทของคำว่าโอเคเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันอาจารย์ใช้เวลา
อืม
train กี่ปี
ห้าครับห้าปีนิโรสันทั้งประเทศเรา
ห้าปีอ๋อ
train อยู่สิบเอ็ดแห่งเนี่ยมีทุกที่โปรโปรโปรแกรมเดียวกันหมายความว่า curriculum เดียวกัน
กว่าศัลยแพทย์
สมอง จะ
สมอง
อืมกว่าจะจบห้าปี ห้าปีฮะผมก็จบตอนสามสิบ
งั้นงั้นคุณงั้นงั้นคุณหมอแต่ละท่านก็ทิ้งทิ้งห้าหกปีแรกอะไรอีกสองสามปีก่อนหน้านี้ไปเลยแล้วต่ออีกห้าปี
ใช่ใช่ใช่
โอ้พระเจ้า กว่าจะเรียนจบ
โอ้ไม่หรอกมันเวลามันผ่านไปเร็ว
อาจารย์ผ่านมาแล้วแต่สำหรับเด็กๆที่จะกำลังตัดสินใจใหม่ๆกำลังเรียนอยู่มัธยมปลาย
<laughs> เออใช่ อ๋อ
ใฝ่ฝันเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหคุณจะต้องอยู่ในระบบ
ใจเย็นใช่ผมบอกเขาเลยว่าอยู่มปลายแล้วบอกโอ้อยากดูหนังเนาะหนังเกาหลีหนัง
อ่า อ่า มันเท่มากเลย
เออหนังมันมีแต่นิโรสารน่ะส่วนใหญ่ไม่ก็ซี
อ๋อเหรอคะ
วี ที เนาะผ่าตัดหัวใจ
อ๋อ ใช่
ไม่ผ่าตัดหัวใจก็ผ่าตัดสมองเนี่ยก็จะเป็นเป็นไอดอลเขามันเท่อย่างนั้นอย่างนี้
ใช่ ใช่มันเท่มากใช่ ใช่ ใช่
คืออยากเรียนไม่ว่าดีแล้วล่ะมีเขาเรียกว่า inspiration นะมี่ความโม่มีไอดอล
อ่าใช ใช่ ค่ะ
แต่ว่าระหว่างทางอ่ะกว่าจะไปถึงเนี่ยค่อยๆคิด เปลี่ยนใจได้ฮะเรื่องพวกนี้เปลี่ยนใจได้เพราะว่าบริบท
อืม
คนมันเปลี่ยนเนาะ
ค่ะ
บางคนก่อนแต่งงานก็อยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่แต่พอแต่งงานแล้วมีลูกมีครอบครัวแล้วจะแล้วเพิ่งจะมาคิดจะเรียนต่อเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ไอ้ความคิดอาจจะเปลี่ยนเพราะว่าไอ้คำว่าโอืเคนี่แหละมันก็เป็นเป็นตัวเป็น
อ ม
factor ที่สำคัญ
โอ้ตอนอาจารย์คัดสรรนี่คงจะต้องสัมภาษณ์กันลึกหลายชั่วโมงทีเดียวกว่าจะได้
ไม่ไม่ไม่หลายชั่วโมงหรอกเราเราเราสัมภาษณ์เนี่ยก็อาจจะเป็นทางการเนาะแต่ส่วนใหญ่เราจะทำไม่เป็นทางการมาก่อน
ค่ะ อ๋อเราจะเก็บข้อมูลเราจะดูแววว่าเออโอเคไหม
เราสืบก่อนครับ ใช่ใช่ใช่ สมัครมาปุ๊บเนี่ยเราสืบก่อนเลย
อ๋อ ที่มาที่ไปประมาณไหนบุคลิกภาพเป็นอย่างไร
ใช่เพราะว่าจริงๆคนสมัครไม่เยอะนะ คนคนสมัครไม่เยอะคนสมัครจะใกล้ใกล้เคียงกับจำนวนที่เราอยากได้เช่นอยากได้สามก็สมัครสี่อยากได้สามอยากได้สองก็สมัครสามสมัครสี่
ค่ะ อื ม เอาไว้ให้ไว้ให้ได้มีโอกาสคุยกันก่อน
เพราะว่าเพราะว่ามันตั้งแต่ข้อแรกแล้วบุคลิกเขามันใช่ไหมแล้วก็เขาชอบไหมส่วนใหญ่พวกที่เขาไม่ชอบเขาก็ไม่มาหรอกเพราะงานมันหนัก
อืม อืมค่ะ ค่ะ
มันนานๆตั้งแต่ตอนเรียนละ
จริงคือ
แล้วก็จบออกไปก็
อืม
เขาจะเลือกไหมว่าเขาอยู่โรงพยาบาลไหนมันหนักแค่ไหน
อืม ค่ะ
ถ้ายิ่งเขาตอน train เขา train สบาย
อืม
อันนี้แหละลำบากตอนที่เขาจบแล้วเขาจะรู้สึกว่ามันลำบาก
งานนี้ไม่ง่ายนะอ่าโอเค
อ่าใช่
เมื่ออ่าเรามีข้อที่หนึ่งแล้ว
ครับ
ค่ะเรามีข้อที่หนึ่งแล้วเรามีข้อที่สองแล้วคุณต้องโอเคแล้วเนี่ยข้อที่สามคุณต้องมาด้วย
อ่า อ่าก็
ฉุกเฉินโอ ต้องโอเคและต้องมาด้วย
ครับแล้วก็ต้องไป
เออ
ต้องมาไปโรงพยาบาลนั่นแหละเออเขาตามก็ต้องไปเพราะว่าถ้าเราไม่ไปเนี่ยจบอยู่แล้วฮะ
ค่ะ สองข้อนั้นไม่มีความหมาย
เออมัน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 แย่ด้วยนะมัน negative ด้วยหมายความว่าเราอาจจะ เสียชื่อต้องพูดตรงๆนะเสียชื่อเป็นคนไม่รับผิดชอบ
อืม
เป็นหมอภาษาอะไรวะอะไรเยอะจะมีคำนี้มาเยอะแยะเนาะมันจะมีเยอะฮะความความคาดหวังเขาสูงอยู่แล้วเพราะคำว่าเป็นหมอเนี่ยในในสังคมไทยมันหนักกว่าต่างประเทศนะ
โอ้ อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ
หมอในสังคมไทยนี่เขาเชิดชูก็เพราะว่ารุ่น
ค่ะ
รุ่นเก่าๆรุ่นอาจารย์รุ่นรุ่นพี่เราก็ทำไว้ดี
ค่ะ
expectation ของประชาชนก็สูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้ารุ่นใหม่ๆมาเนี่ยเราไม่ไปนะเราไม่มาเหมือนคำพูดสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของพวกนี้มันจะค่อยๆเสื่อมไปเรื่อยๆมันจะไม่ต่างกันเลยกับฝรั่งทางยุโรปทางอเมริกาเลยที่มันเสื่อมไปเรื่อยๆเพราะอันนั้นคือเขาเป็น
อ๋อ
money oriented
อืมเรายังไปไม่ถึง
คือ อืมเราเรายังฮะเราก็ดีละ
เรายังมีเรายังมีความเป็นไทยที่เรายังเป็นของเราแบบเราอยู
อ๋อยังยังดีใช่เรายังมีดีอ่ยู่อาจจะเป็นเพราะว่าระบบสาธารณสุขของเมืองไทยดีเป็นระบบ
อ่าค่ะ ค่ะ
capitate นะเป็นระบบจ่ายรายหัว
อืม อืม
หมายความว่ารัฐบาลช่วยอุ้ม
อยู่เยอะทีเดียว
พอรัฐบาลช่วยว่าอุ้มเยอะเยอะมากฮะอุ้มเยอะมาก
อืมถือว่าเป็นประเทศต้นๆของโลกนี้
ก็เหมือนอังกฤษเราก๊อปปี้อังกฤษมาเหมือนกันเลย
อืม ค่ะ
ดีผมว่าดี